เฮ้ยเอารถตำรวจอะ เฮ้ย เฮ้ยยิงมันดิ เฮ้ย โอ้ยยิงแม่งเหรอไอ้เหี้ย อุ้ยเหตุ เกิด ผ่านเลยกูไอ้เหี้ย
ครับ
เป็นไงมั่งพี่
อ๋อ นิดหน่อยครับนิดหน่อย
อันนี้โดนอะไรพี่ทิพย์
โดนมีดครับ
โดนมีดอันนี้ก็คือต่อสู้กับคนร้าย
ครับ ครับ
มันไปไงมาไงครับพี่ทิพย์ไปคันเนี้ย
อ๋อ รับแจ้งจากอุตรดิตถ์ ให้สกัดจับรถลักกันมา เขาแหกด่านที่สภ.วัดโบสถ์ ที่ท่างามแล้วก็มาแหกที่หน้าป้อมทางหลวงที่บ้านป่า
ครับตอนนั้นเราปฏิบัติหน้าที่อยู่
แล้วก็ ครับ
ก็เลยออกมาเลยใช่ไหมครับพี่
ครับสกัดมาหลายคันแล้วก็หนีไปทางวังทองแล้วก็วกกลับเข้ามาทางนี้ต่อ อย่างนี้ปุ๊บตำรวจก็ปิดถนนใช้รถทางหลวง5303ปิดแต่เขาหักชนตำรวจตอนนี้นำส่งโรงพยาบาลแล้วคน ครับเจ็บอีกคน
เขามากี่คนนะครับพี่ทิพย์
เขามาคนเดียวครับ
มาคนเดียวตำรวจมีเราบาดเจ็บคนเดียวครับพี่
สองคนครับ
สองคน
ครับน้องไปโรงพยาบาลคนนึงแล้ว
เป็นเยอะไหมครับพี่อีกคนนึง
ก็ยังน่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วครับ
โดนตรงไหนครับนะ
ลำตัวแล้วก็โดนแทงเหมือนผมนี่แหละ
พี่ทิพย์นี่กี่แผลครับเนี่ย
สอง
สองแผล
เดี๋ยววันนี้จะต้องถูกว20นะ เดี๋ยวแจ้ง20ในตั้งผัก รับตัวไว้เฝ้าตลอดเวลาเข้าใจไหม เดี๋ยว เฝ้าอย่างเดียวไม่ให้หนี แล้วก็เตรียมแจ้ง20ด้วย เตรียมเปลี่ยนผัด จัดผัดเฝ้า
มันเป็นไงมาไง
ก็คันนี้เป็นรถของน้องที่อุตรดิตถ์เขาไปฝากพรรคพวกกันขายจิ๊บ ขายที่แบบเต็นท์น่ะ
ครับ
แล้วพอดีคนที่ขโมยเนี่ยเขาก็ทำทีว่าไปซื้อรถ พอไปซื้อรถแล้วก็ไปลองด้วยกันขึ้นไปสองคนนะไม่ใช่เขาไปคนเดียว พอไปลองเสร็จปุ๊บก็กลับมาจะทำสัญญาพอทางไอ้เต็นท์เปิดประตูลงปุ๊บทางมีปุ๊บออกเลยขโมยเลย
ก็คือขโมยมาจากอุตรดิตถ์ใช่ไหมพี่
พูดอีกเนี่ยแหละพอขโมยเสร็จแล้วก็ไปแวะเติมน้ำมัน แต่ก็ไม่จ่ายเงินนะแล้วก็คงวอกันมาเนี่ยแล้วก็นาถึงด่านเนี่ยแหละที่ไม่แน่ใจก็เขาตามกันมาเนี่ยตรงเนี้ย
โลระวังของหล่น อะไรหล่นป่ะ
อันนี้พี่มาทราบเรื่องตอนไหนว่าเขาจับได้ตรงนี้
ก็หลังจากที่ขโมยมาไม่ถึงชั่วโมงอะประมาณชั่วโมงนึงถึงจากอุตรดิตถ์มาเนี่ยไวมากเขามาไวมากตรงเนี้ย
เดี๋ยวตามไปติดๆเลย
พี่มีอะไรอยากจะพูดขอโทษตำรวจไหมเนี่ยพี่ อยากจะขอโทษตำรวจไหมเนี่ยทำเขาอะ อยากจะขอโทษเขาไหม ฮะ เขายิงพี่แล้วพี่หนีเขาไหมอะ
ผมไม่หนีเขายิง
ของวัดโบสถ์